พลังคิด
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ในเมื่อโลกมีแรงดึงดูด แล้วน้ำขึ้นมาตามหลอดดูดได้อย่างไรครับ
ครับ ขณะที่เราดูดนะฮะ ผมคงไม่แสดงวิธีดูดให้ดูนะ จะใช้อันนี้แทนนะครับ เราก็ทำให้ความดันภายในหลอดหรือภายในท่อนี้มันลดลงนะฮะ ส่วนไอ้ความดันบรรยากาศภายนอกที่เป็นปกติอยู่ก็จะมากกว่าข้างใน ความดันที่ต่างกันนี้ทำให้เกิดแรงกระทำนะฮะ ทำให้น้ำหรือของเหลวนะขึ้นมาตาม ท่อหรือตามหลอดได้นะครับ
น้องๆที่ยังสงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อผมเข้ามาด้วย ชื่อไหนได้รับคัดเลือกก็รับรางวัลกันไปเลย สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี